สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ การติดตั้งจอ Android นะครับใน Isuzu d-max นะครับ เป็น d-max โฉมแรกนะฮะตัวนี้ฮะ นี่ครับจาก วาย เอส เค ฮะ ชื่อนี้ที่เรามั่นใจนะฮะ นี่ครับติดตั้งกล้องถอยนะครับจาก HiLink นะครับ พร้อมกับติดตั้งกล้องบันทึกหน้านะครับจาก HiLink เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งในการติดตั้งนะครับ ว่าติดตั้งออกมาแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะฮะ แล้วก็ติดตั้งออกมาแล้วจะ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ พอเราติดตั้งออกมาแล้วนะฮะ เราจะเห็นว่าตำแหน่งในการติดตั้งนี้ออกมาพอดีเลยนะครับ สิ่งที่ได้มามีกรอบนะครับตัวนี้นะครับ เรียกว่า border แล้วกันนะครับ ตัวนี้ฮะ พร้อมกับหน้าจอขนาด เก้า นะฮะ เป็นขนาด เก้า นิ้ว แรม สอง รอม สามสิบสอง เวอร์ชันสิบเอ็ด ระบบสั่งเสียงไทยได้นะครับ เชื่อมต่อกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ฮะ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ที่บอกนะครับ กล้องตัวนี้มีหน้าที่บันทึกนะครับ แต่ไม่มีหน้ากล้องนะฮะ หน้ากล้องยังคงใช้งานผ่านตัวนี้นะครับ การเรียกดูทำไม่ยากครับ เปิดแอปขึ้นมาฮะ นี่ครับ อันนี้ฟีเจอร์ของหน้าหลักนะครับ นี่ครับ แอปพลิเคชันใช้ Traffic Safety นะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เราจะเห็นรถวิ่งนะฮะ ตอนนี้ฮะ แล้วก็มีกล่องสีขาวอยู่ด้านหน้าแบบนี้ฮะ แบบนี้เลยนะครับ นี่คือกล้องบันทึกหน้า สังเกตมีการบันทึกอยู่ตรงนี้นะครับ เราใส่ memory ไปแล้วนะฮะ สีแดงๆแบบนี้นะ มีการบันทึก นะครับ ให้แตะตรงหน้าจอนะฮะ ดูนะฮะว่าเราบันทึกไว้อะไรมีอะไรบ้างนะครับ ให้กดตัวล่างสุดแล้วกดตัวบนสุดครับ เป็นไฟล์ในการบันทึกนะฮะ สามารถเรียกดูผ่านหน้าจอได้เลย นี่ครับ เห็นไหมฮะ เราจะเห็นรถวิ่งอยู่นะฮะ มีการบันทึกย้อนนะครับ ให้เราตั้งนะครับ ตั้ง ตั้งได้นะฮะ ตัวนี้ครับ นี่ฮะ แต่ละเฟรม แต่ละเฟรมนะฮะ กดลงไปฮะ นี่ครับ เห็นไหมมีการเปิดฝากระโปรงอยู่นะครับ ดูแรกๆเลยก็ได้ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เราจะเห็นช่างทำงานอยู่นะครับ นี่เลย แบบนี้เลยนะครับ การเรียกดูไม่ยากนะฮะ เดี๋ยวไปหน้าจอโฮมนะครับ นี่ ฟีเจอร์ล้ำๆแบบนี้สวยงามนะฮะ เชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็มาดูครับ แอปพลิเคชันที่เราเลือกใช้ประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน รวมถึง YouTube Studio ฝากช่องแต่งรถน้าไว้ด้วยนะครับ ช่องแต่งรถตอนนี้เกิน หนึ่งแสน Subscribe ไปแล้วนะครับ กดติดตามไว้นะครับ สามารถกด Subscribe ให้น้าได้นะครับ น้าไม่ห่วงนะครับ เบาเสียงเร่งเสียงผ่านตัวนี้นะครับ Back Home นะครับ แล้วก็ On Off ผ่านหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ มาเช็คหน่อยว่าเปิดอะไรบ้าง กดสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ กด ค้างไว้นะครับ สามารถแบ่งหน้าจอได้เป็น สอง แอปพลิเคชันใน หนึ่ง หน้าจอ นะครับ ฝั่งนี้เล่นเป็น YouTube นะครับ ฝั่งนี้เล่นเป็นกล้องบันทึกหน้า ผม back หน่อยนะฮะ กล้องบันทึกหน้า เราจะเห็นว่ามีการบันทึกอยู่นะฮะ พร้อมกับเล่น YouTube ไปด้วยเลยทีเดียวเลยนะครับ ในช่อง YouTube ของน้านี่มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้าจะเปิดฝั่งนี้ให้ดูนะฮะ อันนี้เปิด YouTube อยู่นะฮะ อันนี้เปิดกล้องบันทึกอยู่นะฮะ เราจะเห็นว่าสามารถเล่นสองแอปได้พร้อมกันเลยนะฮะ ตอนนี้เชื่อมต่อทั้งสองอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าเบาเสียงนิดนึงครับ มีโฆษณาเข้านะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคนะเข้าเกียร์ถอยครับปึ้งเข้าไปนะครับ พอเข้าเกียร์ถอยนะครับ ตัดไหมเราดูดูอีกทีฮะ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าถอยเข้าเกียร์ถอยครับ
เลือก
สักครู่นะครับ นี่ฮะ พอเข้าเกียร์ถอยนะครับ กล้องถอยตัดนะครับทำงานโดยมีเส้นกะระยะนะครับ สีแดง สี เหลืองนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ ว่าปลอดภัยไม่ปลอดภัยขณะถอยนะครับ กล้องนะครับเป็นกล้อง เอ เอช ดี นะครับ ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ตัดจากกล้องถอยมานะครับ
คูปองจาก Lazada อีกเพียบฉีกทุกกฎลดพร้อมกันหลายชั้น
ก็ จะกลับมาสู่หน้าจอนะครับ หน้าจอเดิมที่เราเปิดไว้นะครับ
ไปช็อปกันเลยทุกช่วงแคมเปญ
เราเบาเสียงได้นะฮะตรงนี้ ตอนนี้มีการตัดหน้าจออยู่นะครับ เราจะเรียกดูโฮมสักครู่ฮะ
เยอะๆนะฮะ
โอเคนะครับ
และครบๆแบบนี้
มาแล้วนะฮะ จะเป็นกลับมาสู่หน้าจอหลักแบบนี้นะฮะ
ในระบบคันนี้นะครับ ประกอบไปด้วยนะฮะแผงแดมนะครับ
การปิดให้เหลือหนึ่งแอปทำยังไงนะครับเบาเสียงนิดนึงครับ
แผงประตูนะครับ สี่บานพร้อมกับแดมแผงหลัง
นี่ฮะกดกึ่งกลางหน้าจอไว้นะครับแล้วสไลด์ปิดไป
นะครับ จาก Data System เป็นน้ำฟอยล์นะฮะ
นะครับในฝั่งที่เราต้องการให้ปิดนะครับ ก็จะปิดแบบนี้นะฮะ
สามารถกันความร้อนได้ยึดติดทนนานนะ
นี่ครับ เปิดหน้าจอเต็มก็ทำเหมือนกับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ
ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับไม่มีสารก่อมะเร็งฮะ
นี่ฮะ
เต็มๆกันไปเลยนะครับ
โอเคนะครับสำหรับใครที่มีความสนใจที่จะติดตั้งนะครับ
อันนี้ลงแต่งเดิมทั้งหมดนะฮะ
จอ Android นะครับ
ลำโพง
ติดรถใน
และคู่ หลัง
Isuzu d-max โฉมแรกนะครับ เป็นช่องลมแอร์เหลี่ยมนะครับ
ได้มี โอนะฮะตัวนี้
แล้วก็ยินดีนะฮะ สอบถามมาได้ที่ช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะฮะ
ลำโพง
สำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ